สวัสดีค่ะ สรุปข่าวฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ลูกากูจ่อซบโรม่า ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า สโมสรโรม่าสโมสรในกันโช seriea อิตาลีกำลังเจรจาขั้นสุดท้ายกับสโมสรเชลซีสโมสรใน premierleague อังกฤษในการขอยืมตัวโรเมลูลูกากูผู้เล่นศูนย์หน้ามากประสบการณ์วัย สามสิบ ปีชาวเบลเยียม ลูกากูได้ติดต่อกับโชเซ่มูรินโญ่ผู้จัดการทีมโรม่าซึ่งเคยร่วมงานกันมาก่อนหลายครั้ง คาดว่าค่าธรรมเนียมในการยืมตัวลูกากูจะมีมูลค่ามากกว่า ห้า ล้านยูโรและสโมสรโรม่ากำลังเจรจาเรื่องการลดค่าเหนื่อยกับตัวแทนของลูกากูด้วย เรามากันที่ข่าวต่อไปกันนะคะ แมนยูจ่อยืมคูคูเรล่า ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า สโมสร manchesterunited กำลังหาผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายมาแก้ปัญหาเนื่องจากลุคชอแบ็กซ้ายตัวเก่งและไทเรลมาลาเซียแบ็กซ้ายตัวสำรองได้รับบาดเจ็บจะต้องใช้เวลานานในการพักรักษาตัว ล่าสุดสโมสร manchesterunited ได้ติดต่อสโมสรเชลซีเพื่อสอบถามเงื่อนไขในการขอยืมตัวของมาร์คคูคูเรล่าผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายมากความสามารถวัย ยี่สิบห้า ปีชาวสเปนของสโมสรเชลซีซึ่งดูเหมือนว่าคูคูเรล่าจะไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมเชลซีชุดนี้ขณะนี้ยังไม่มีการเสนอราคาหรือการเจรจาที่เป็นรูปธรรม สโมสร manchesterunited ยังมีตัวเลือกสำรองอีกสามคนหากพลาดคว้าตัวมาร์คคูคูเรล่าของสโมสรเชลซี เรามากันที่ข่าวต่อไปกันนะคะ คูดุสซบเวสต์แฮม ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า โมฮัมเหม็ด คูดุสประสบความสำเร็จในการตรวจร่างกายในลอนดอนและกำลังจะเปิดตัวในฐานะนักเตะของสโมสรเวสต์แฮมคนใหม่โมฮัมเหม็ด คูดุสผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกมากความสามารถวัย ยี่สิบสาม ปีชาวกาน่ากำลังจะย้ายจากสโมสรอาจากสโมสรในเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ ด้วยค่าธรรมเนียมในการย้ายทีมมูลค่า สี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโรบวกส่วนเสริมอีก สาม ล้านยูโรพร้อมเงื่อนไขมีส่วนแบ่งในค่าธรรมเนียม สิบเปอร์เซ็นต์ ในการย้ายทีมครั้งต่อไปและจะเซ็นสัญญาระยะยาวกับสโมสรเวสต์แฮมจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบแปด เรามากันที่ข่าวต่อไปกันนะคะ ฟูแล่มจ่อคว้าคาสตานโย ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า สโมสรฟูแล่มสโมสรใน premierleague อังกฤษใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับเลสเตอร์สโมสรในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษสำหรับการย้ายทีมของทิโมธีคาสตานโยผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวามากความสามารถวัย ยี่สิบเจ็ด ปีชาวเบลเยียม ทิโมธีคาสตานโยอยู่ในรายชื่อที่มาโกซินวาผู้จัดการทีมฟูแล่มต้องการและในขณะนี้การเจรจากำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แอดฟาบริซิโอ โรมาโน เรามากันที่ข่าวต่อไปกันนะคะ บาร์ซ่ากำลังจะผ่านกฎไฟแนนเชียลแฟร์เพลย์ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า ลาปอต้าประธานสโมสร barcelona สโมสรในลาลีกาสเปนได้ให้แถลงข่าวใจความว่าเรากำลังจะผ่านกฎไฟแนนเชียลแฟร์เพลย์และจะเซ็นสัญญากับนักเตะมากกว่าหนึ่งคน คนแรกคือจาวคันเซโลผู้เล่นแบ็คขวาประสบการณ์สูงวัย ยี่สิบเก้า ปี ของสโมสร manchestercity สโมสรใน premierleague อังกฤษที่กำลังรอไฟเขียวจากสโมสร barcelona เท่านั้นจึงจะสามารถย้ายทีมมายังสโมสร barcelona ได้สำเร็จ ลาปอต้าประธานสโมสร barcelona ได้กล่าวถึงจาวเฟลิกซ์ผู้เล่นตัวรุกมากความสามารถวัย ยี่สิบสาม ปีชาวโปรตุเกสของสโมสรแอตเลติโกมาดริดสโมสรในลาลีกาสเปน ใจความว่า คุณควรถามเดโก้เขากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่อยู่และได้กล่าวถึงอันซูฟาติผู้เล่นตัวรุกดาวรุ่งพรสวรรค์สูงวัย ยี่สิบ ปีชาวสเปนของสโมสรใจความว่า เขาเป็นผู้เล่นที่พิเศษและเขาจะอยู่กับเราเรามีความสุขมากกับเรื่องนั้น ลาปอต้าประธานสโมสร barcelona ได้กล่าวไว้กับโมวิสตาสื่อในประเทศสเปน แอดฟาบริซิโอ โรมาโน เรามากันที่ข่าวต่อไปกันนะคะ manchestercity ยื่นนูเนส ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าสโมสร manchestercity ได้ยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เพื่อขอซื้อมาเทอุส นูเนสผู้เล่นกองกลางมากความสามารถวัย ยี่สิบห้า ปีชาวโปรตุเกสของสโมสรวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์สโมสรใน premierleague อังกฤษด้วยแพ็กเกจประมาณ หกสิบ ล้านยูโรพร้อมส่วนเสริมและสโมสร manchestercity มั่นใจและจะพยายามปิดดีลนี้ให้สำเร็จ เงื่อนไขส่วนตัวของนูเนสกับสโมสร manchestercity ได้ตกลงกันไว้แล้วเมื่อหลายวันก่อน สโมสร manchestercity ยังคงมองในแง่ดีด้วยการยื่นข้อเสนอที่ดีกว่าข้อเสนอครั้งที่แล้วที่มีมูลค่า ห้าสิบ ล้านยูโรบวกกับอีก ห้า ล้านยูโรที่ถูกสโมสรวูฟแฮมตันปฏิเสธมาในครั้งล่าสุด มาเทอุส นูเนสยังคงเป็นเป้าหมายหลักของสโมสร manchestercity แอดฟาบริซิโอ โรมาโน เรามากันที่ข่าวต่อไปกันนะคะ เวสต์แฮมจ่อยื่นแม็กไกว ทอมโบลได้เขียนข่าวในมิเรอร์ฟุตบอลสื่ออังกฤษใจความว่า แฮร์รี่ แม็กไกวร์ผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังมากประสบการณ์วัย สามสิบ ปีชาวอังกฤษของสโมสร manchesterunited สโมสรใน premierleague อังกฤษยังคงเป็นเป้าหมายของสโมสรเวสต์แฮมแม้ว่าจะมีปัญหายุ่งยากก่อนหน้านี้เนื่องจากเรื่องค่าเหนื่อยของเขาก่อนหน้านี้สโมสรเวสต์แฮมได้ตกลงเรื่องค่าธรรมเนียมในการย้ายทีมได้แล้วที่มูลค่า สามสิบ ล้านปอนด์ แต่ก็ไม่สามารถสรุปเงื่อนไขส่วนตัวกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้เนื่องจากค่าเหนื่อยอันมหาศาลของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่รับอยู่กับสโมสร manchesterunited และถือเป็นอุปสรรคสำคัญ เพื่อที่จะทำให้การย้ายทีมดำเนินต่อไปได้สำเร็จนั้นสโมสร manchesterunited จำเป็นต้องตกลงเรื่องค่าชดเชยกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เขายังคงเหลือสัญญาอีกสองปีและอาจจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลให้กับทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ มีรายงานข่าวว่าสัญญาของสโมสรเวสต์แฮมที่มอบให้แม็กไกวร์พิจารณานั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และสโมสรเวสต์แฮมอาจจะเสนอค่าธรรมเนียมการย้ายทีมให้มากกว่า สามสิบ ล้านปอนด์เพื่อช่วยเหลือในค่าชดเชยที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เรียกร้องกับสโมสร manchesterunited การที่ตลาดซื้อขายผู้เล่นกำลังจะปิดลงเร็วๆนี้เป็นการเพิ่มความกดดันเรื่องเวลาให้กับการเจรจานี้ เวลาลงเล่นของแม็กไกวร์ที่สโมสร manchesterunited น้อยลงนับตั้งแต่ เอริกเทนฮักเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมและเขายังไม่ได้ลงเล่นในฤดูกาลนี้และบทบาทของเขาในทีมก็ลดน้อยลงและเขายังถูกปลดออกจากตำแหน่งกัปตันทีมและต้องเผชิญกับการแข่งขันจากกองหลังคนอื่นๆเทนฮักคาดหวังให้แม็กไกวร์ต่อสู้เพื่อตำแหน่งของเขาและพิสูจน์ตัวเอง แอดมิเรอร์ฟุตบอล เรามากันที่ข่าวต่อไปกันนะคะ โมนาโกปิดดีลบาโลกัน ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า สโมสร อาร์ เอส โมนาโกสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศสได้บรรลุข้อตกลงกับสโมสร arsenal สโมสรใน premierleague อังกฤษในดีลของโฟลารินบาโลกันผู้เล่นกองหน้ามากความสามารถวัย ยี่สิบสอง ปีชาวอเมริกา ด้วยค่าธรรมเนียมในการย้ายทีมแพ็กเกจมูลค่า สี่สิบ ล้านยูโรรวมส่วนเสริมและในส่วนสัญญาส่วนตัวของบาโลกันกับสโมสร อาร์ เอส โมนาโกสามารถตกลงกันได้แล้ว และการทดสอบทางการแพทย์คาดว่าจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ แอดฟาบริซิโอ โรมาโน